อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิทานเรื่องที่ 23 พระเจ้าตรีวิกรมเสนเสด็จกลับมาที่ต้นอโศกอีกครั้ง แต่คราวนี้เวตาลแปลงกายหลอกตาพระเจ้าตรีวิกรมเสนเป็นพันตัว แต่พระเจ้าตรีวิกรมเสนก็สามารถดึงเอาตัวเวตาลลงมาได้ถูกต้อง ระหว่างที่พระราชาเดินทางกลับมาทางเดิม เวตาลก็กล่าวขึ้นอีกว่า
เฮ้ยท่านราชา ธุระที่ท่านกำลังทำยังไม่สำเร็จเดี๋ยวนี้หรอก นี่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ท่านลองฟังนิทานดีๆจากข้าอีกสักเรื่องก็แล้วกันนะ ในเมืองโสภาวดี ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งนามว่า ยัชยโสม อาศัยอยู่ในอาณาเขตที่พระราชาประทานให้ พราหมณ์ผู้นี้ได้สังเวยเทพจนมีบุตรคนหนึ่งเมื่อตอนที่เขาอายุมากแล้ว วันเวลาผ่านไป เด็กชายผู้นี้ได้เติบโตเป็นหนุ่มวัย16 ปี และมีความสามารถทางด้านพระเวทจนเป็นที่ยอมรับของพราหมณ์ทั้งหลาย แต่แล้วเรื่องเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อพราหมณ์หนุ่มได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ด้วยไข้ชนิดหนึ่ง สร้างความเสียใจกับพ่อและแม่เป็นอย่างมาก ทั้งสองเฝ้ากอดศพลูกชายไว้ไม่ยอมนำร่างไปทำพิธี แต่สุดท้ายญาติพี่น้องจำต้องนำร่างพราหมณ์หนุ่มไปทำพิธีที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ก่อนที่ร่างกายของเขาจะเน่าเปื่อยไป ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีนักพรตผู้หนึ่งตั้งอาสมอยู่บริเวณนั้น นามว่า วามะศิวะ มีความชำนาญมายาศาสตร์ ขณะนั้นได้ยินเสียงร่ำไห้ของขบวนศพดังมา จึงให้ลูกศิษย์เข้าไปสอบถาม ลูกศิษย์ผู้นี้เป็นคนเย่อหยิ่งโง่เขลาและเห็นแก่ตัว เมื่อถูกอาจารย์ใช้จึงกล่าวว่า
นี่มันเป็นเวลารับประทานอาหารของข้านะ ข้าไม่มีเวลาทำงานให้กับท่านหรอก
เฮ้ย เจ้านี่มันขี้เกียจ เห็นแก่กิน นี่เพิ่งจะผ่านไปแค่ครึ่งยามเท่านั้น เจ้าว่าถึงเวลาออกบิณฑบาตได้อย่างไร
เฮ้ยหน่อยแน่ เฮ้ยตาแก่สกปรก เฮ้ยต่อไปเนี่ยข้าไม่ใช่ศิษย์เจ้าแล้ว
ลูกศิษย์ผู้นั้นกล่าวแล้วก็เดินจากไป ฝ่ายนักพรตเห็นว่าลูกศิษย์จากไปแล้วก็เดินไปหัวเราะไปจนไปถึงสถานที่ทำพิธีศพของหนุ่มน้อยบริเวณสุสาน เมื่อเขาเห็นร่างหนุ่มน้อยพลันก็คิดได้ว่า หากเขาสิงร่างเด็กหนุ่มคนนี้แล้วสละร่างอันน่าเกลียดของเขา เขาก็จะกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง ว่าแล้วนักพรตก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ แอบหลบเข้าไปข้างหลัง แล้วร้องไห้ออกมาดังๆ ก่อนจะร่ายมนต์และเข้าสิงร่างทันที ทันใดนั้นเอง ร่างของหนุ่มน้อยก็กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ญาติญาติที่รายล้อมต่างก็พากันยินดียิ่งนัก
ชโยเขาฟื้นแล้วโอ้เขาฟื้นแล้ว
ชโยเขาฟื้นแล้วโอ้
ชโย
ดีใจเออ
แต่นักพรตในร่างหนุ่มน้อย แม้จะสละร่างที่น่าเกลียดแล้ว ก็ยังไม่สละการถือศีลของนักพรต เขาจึงเอ่ยขึ้นว่า
ข้าตายไปแล้ว และได้พระศิวะมาช่วยให้ฟื้นขึ้นใหม่ครั้ง พระองค์ทรงตรัสแก่ข้าว่า ต้องการให้ข้าถือศีลอย่างนักบวช ข้าต้องปลีกวิเวกไปก่อน ไม่อย่างนั้นแล้ว ข้าคงจะต้องจบชีวิตลงอีกครั้ง
ว่าแล้วนักพรตซึ่งสิงอยู่ในร่างหนุ่มน้อยก็เดินทางต่อไป โอ้ราชา ท่านช่วยอธิบายหน่อยว่าทำไมนักพรตผู้นั้นจึงร้องไห้ออกมาก่อน แล้วหัวเราะออกมาในตอนหลัง ข้าอยากรู้เหตุผลจริงๆ
พระเจ้าตริวิกรมเสน ทรงเป็นพระราชาที่รอบรู้กว่านักปราชญ์ทั้งหลาย เมื่อได้ฟังปัญหาและรู้คำตอบแล้ว จะไม่พูดก็กลัวคำสาป จึงได้ตอบคำถามออกไปว่า เหตุที่นักพรตผู้นั้นเสียใจเนี่ยก็เพราะว่าจะต้องสละร่างเดิมที่ได้มาแต่กำเนิด เป็นร่างที่พ่อแม่อุ้มชูมาตั้งแต่เกิด คนทุกคนเนี่ยรักตัวเอง เมื่อจะละสังขารไปก็อาลัยอาวรณ์เป็นธรรมดา และที่เขากระโดดโลดเต้นหัวเราะดีใจนั้น เพราะเขาจะได้ไปสู่ร่างใหม่ที่หนุ่มกว่า ทำให้เขานี่มีเวลาใช้ชีวิตแล้วก็ฝึกพระเวทอีกหลายปี ใครเราจะไม่ยินดี
ท่านช่างเป็นพระราชาที่ฉลาดยิ่งนัก แต่เสียใจด้วยที่ท่านหลงกลข้าอีกแล้ว
เจ้าจะบอกข้าได้หรือเนี่ยว่าทำไมเจ้าถึงหลอกให้ข้าเดินวนไปวนมา ข้าน่ะเสียเวลามากแล้วนะเพราะท่านโยคีเนี่ยกำลังรอข้าอยู่
<laughs> ท่านใกล้จะได้คำตอบแล้วท่านราชา
เวตาลหัวเราะเสียงดัง แล้วกระโดดลงจากบ่าของพระเจ้าตรีวิกรมเสน หายวับไปในความมืด กลับคืนไปยังต้นอโศกดังเดิม คนเราควรที่จะพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ไม่ควรคิดเบียดเบียนสิทธิของผู้อื่น การรู้จักพอเพียงจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงปฏิบัติ